เนี่ย จะลองหาเลยนะกูรำคาญเหลือเกิน
เมื่อกี้เยอะมันอยู่แล้วมันเพิ่งเดินไปข้างนอกเนี่ยมันไปเอาของที่รถ
จะรู้ทำไมเนี่ยมึงไปไหน
แหมเนาะ
น่าเบื่อเหลือเกิน เออโอ้ ตาก็ไม่พูดแล้วนะตา ตาคนไปแล้วนะ อยากให้พูดนี่ เปิดหาอะไรนะ ไอ้ของแบบนี้มันเป็นแบบนี้
ยังไม่ได้ไปไหนเนี่ยก็เดินเอาของที่รถ
ก็ไม่ได้ไปไหนเลยเปิดทิ้งไว้ทำไมหาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเปิดพัดลมไฟฮะ ไปซื้อน้ำ เมื่อกี้อยู่ข้างล่างนะ
เปิดทำหาอะไรเพื่อได้ขายใช่อ่ะ เหลือเฟือกันนะขาไฟอ่ะ
บอกไปแป๊บเดียว เออผมโดนไปกี้แบบแบบเนี้ย
ไม่ได้รู้เว้ยแป๊บไม่แป๊บไม่อยู่ด้วย
เออเขาจะด่าทำไมของแค่นี้
ถามว่าของแค่นี้เอง
เออ
ไม่ได้ของมึงใช่
ของมึงใช่อะไรกัน ก็เดี๋ยวก็ปิดเองเข้าแหละ ไม่ใช่คนไม่รู้เรื่อง
อ่ะวางงั้นแหละคนรู้เหลืองก็ไม่ทำนี่หรอก
เออ ก็บ่นทำไม
บนเหรอ
เดี๋ยวก็ปิดเข้าเองไม่เปิดก็ปิดเองกันเนี่ย
อ่ะไปให้มันรู้ดีแล้วกัน
ไม่ได้มาลองไม่มาลอยบอกล็อกก็รู้แล้ว
ถ้าไหนเห็นออกบ้านเห็นพี่บ้านเลย ไปบ้านออกจากบ้านเห็นล็อกก็เปิดทิ้งเอาไว้
ก็นึกว่าอยู่บ้านไปไหนไม่ได้บอก
นายจะบอกเขามาก็ไปไหนก็ไปด้วยเองไง
ก็นึกว่าอยู่บ้านนึกไม่ปิดเขาดูอยู่อยู่นอกบ้านก็ล็อกไปแล้วเออ
กูไม่ได้สนใจอ่ะ ล็อกไปสิมดีว่าอะไร
ตอนนี้รู้แล้วแต่ล็อก
มึงต้องมาหวังดีเราไปไหนไม่ต้องมาห่วงเลย
เห็นหน้าก็ได้ล็อกไว้
รับไปเลย สว่างให้แจ้มีคนดอกอยู่แล้ว
เออตอนนี้รู้แล้ว
ต้องนู่นนั่นล็อก
ไปไหนได้ล็อก
รู้หน้าที่เขาอยู่ว่าต้องทำอะไร
ไม่ใช่รู้หน้าที่ก็รู้หน้าที่ตัวเองนั่นแหละ
เออ
ต้องรอใครมาบ่นมาด่าหรอก
ว่าก็ลูกก็ดีแล้วยะ เห็นทำเหมือนเดิมเอง
เอาเหมือนเดิมก็เป็นวิแค่อะไรมึงนี่
อ่ะแก
มึงด่าเหลืองมึงไปละ
โอเค
โอ้เขารู้เขาอยู่เขาทำไง
อ่ะ
เทวดาก็ต้องมาทำตาม
ว่า
ยิ่งด่ายิ่งไม่ทำใหญ่เลย
หามึงจ้ะ
เออ ถึงหามึงมาด่าแล้วกัน
หลบเดือดร้อนแล้วกัน
ใครมันเดือดร้อนมึงอ่ะ
วายยัง
มึงมึงได้เดือดร้อนเลยเลย
เลอมึงจักจะรู้
มึงเดือดร้อนมึงเองวะ
คนเบื่อเบื่อยังมึงอะหนังน้ำคอยรู้เรื่องแล้ว ก็ด่าอยู่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกก็ดีแล้ว
คนรู้สึกคำทำแบบนี้แล้ว นอนไม่นอน ขังเลย เอาไว้ให้เด็ก เอามานอนเลย
ดูลิเก
มาให้กูลงเสียทีเลย
ทิ้งขยะ
ไปไปนอนเลยไปนอนเลย
แม่
หืม ไม่ต้องทำให้อารมณ์เสียนักนะ
แม่จ๋า
นอนเลยลูก แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ดื้อไม่ให้ดื้อพูดไม่รู้เรื่อง
แม่จ๋า แม่
นอนเลยนอนเลยแม่เปิดพัดลมให้
และการเปลี่ยนแปลงฉับพลันทางธรณีวิทยา เพื่อเรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอด
เอาใหญ่
วัดนี้สำหรับเหยื่อภัยพิบัติ ผลจากแผ่นดินไหว ความทรงจำ
เพคะองค์หญิง สวยนะเพคะ
ที่
ว่าไงจ๊ะคนสวย
มานอนลูก
นี่เจ้าไพ่สถุนเจ้าเข้ามาในสถานที่นี้ได้อย่างไร
ไอ้กูรู้นะว่ามึงของของมาใช้อีก
เจ้ารู้ไหมว่าสถานที่นี้น่ะเป็นเขตห่วงห้าม
เขตห่วงห้ามเหรอ เราเองเนี่ยเจ้าวันระเบิด
นอนเลยลูกไม่ต้องเสียงดัง
เป็นเจ้าคน รู้เตาดิ
ก็ร้องเองไม่ใช่แม่ไม่ได้ทำให้ร้อง แม่บอกแล้วใช่ไหมไม่ให้ดื้อ
ยุทธาปัญญา
จะดื้อทำไมอ่ะ
คนสวยไม่ชอบ
ง่วงก็บอกให้ว่าง่วง
อย่ามายุ่งกับองค์หญิงฉันนะแกเนี่ย
อ่ะไม่จะนอนร้อนเลย
ห้าวทุกเรื่องเลย
ไม่ได้ทำกับข้าว
ทำไม ไม่ใช่พระเอกเนี่ย
ลงไปเดี๋ยวนี้นะคะ ระวังนะเพคะองค์หญิง องค์หญิงระวังตัวนะเพคะ
เราสมิงมัดระเบิดวันนี้พี่เกิดอารมณ์
นอนนอนนอน
ต้องรีบออกไปนะคะ
ไปตรงนู้นสิเนี่ยอ่ะ
มัดระเบิด วันนี้พี่เกิด
เออ ไม่มี